เพราะว่าจีนมีอาณาเขตทางภูมิศาสตร์เนี่ยติดกับพม่าโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็ผลประโยชน์ของจีนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเนี่ยมันต้องตัดผ่านพม่า
ค่ะ
และรวมไปถึงท่อก๊าซท่อน้ำมันนะครับที่เชื่อมรัฐฉานกับรัฐยะไข่
อือฮึ
ของของทางตะวันตกเฉียงใต้ของพม่าด้วยนะครับแล้วจีนเองก็พยายามจะแผ่อิทธิพลแข่งกับอินเดียที่พม่าหรือจีนพยายามจะ
ค่ะ
หาทางลัดลงมหาสมุทรอินเดียโดยไม่ต้องอ้อมช่องแคบมะละกาอย่างเดียวก็ต้องใช้ shortcut ที่พม่านะครับ ทีนี้ตัดภาพมาที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ผมผมนำเรียนอย่างนี้แล้วกันว่าในช่วงที่ โอบามาเนี่ย หาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งแรกเลยเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นปัญหาพม่า
ค่ะ
ในนโยบายต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันในทำนองว่าปัญหาพม่ามันเป็นปัญหาที่หยุมหยิมนะครับเป็นเรื่องทางเทคนิคต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับแล้วลึกๆแล้วเนี่ยในทำเนียบขาวในเชิงการเปรียบเทียบแล้วมหายุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาจะต้องพุ่งเป้าไปที่ยูเรเชีย
ค่ะ อือฮึ
นะครับพุ่งเป้าไปที่การดำรงอยู่ของอิสราเอลในตะวันออกกลางหรือแม้กระทั่ง ความมั่นคงในเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะคาบสมุทรเกาหลีนะครับมาวันนี้เราจะเห็นว่าสหรัฐเองเนี่ยโดยไบเดนเนี่ยก็ใส่ใจโฟกัสไปที่ยูเครน
ค่ะ
ยูเรเชียใส่ใจกับอิสราเอลฮามาสนะครับรวมถึงการดุลอำนาจนะครับที่คาบสมุทรเกาหลีกับฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นตัวพม่าเนี่ยมันก็เลยโบมันก็เลย
อือฮึ
blank ไปสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดช่องเปิดจังหวะให้จีนเนี่ยคลืบคลานเข้ามาอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้เนี่ยถ้าณวันนี้และในอนาคตจีนเริ่มจะตัดส่วนแบ่งในพม่าอย่างมีน้ำหนักมากขึ้นก็อาจจะกระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาต้องปรับกลยุทธ์เพื่อสนใจพม่าถ่วงดุลกับจีนมากขึ้นก็เป็นได้แล้วพันธมิตรสำคัญที่สหรัฐจะดึงมาเนี่ยเห็นจะไม่พ้นอินเดีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอินเดียก็เป็นหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มก้อนของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกร่วมกับสหรัฐด้วย
อือฮึ ค่ะ